คิดถึงจังเลยเนาะเราไม่ได้เจอกันนาน นี่นแหละพอน้องก็บอกไปวันนี้รีบมาเลย ด้วยความคิดถึงแล้วเราก็รู้ว่าท่านทั้งหลายก็คิดถึงพวกเรา แล้วยิ่งวันนี้นะคะมีหลายท่านมามีหลายคนมา ก็ยิ่งหลากหลายอย่างนี้แหละยิ่งดีนะคะตั้งใจมาด้วยก็เพื่อที่จะฟังหมอตุลพอเห็นรายการว่าคุณหมอตุลพูดก่อนดิฉันนะคะดิฉันรีบมาเลยแล้วก็เพื่อที่จะมาฟังอาจารย์เจตดรเจตอย่างเงี้ยนะคะเวลาพูดเนี่ยให้ความรู้ดีมากเลยเพราะฉะนั้นดิฉันก็มา คุณหมอตุลเนี่ยให้เวลารัฐบาลไม่อยากได้รัฐบาลให้เวลารัฐบาลถึงเดือนเมษาถึงสงกรานต์ ใช่ใช่ใช่นานเกินไป คุณหมอไปไหนแล้วไม่ได้นะมีเสียงคัดค้านคุณหมอนะ สงกรานต์นานเกินไป ด็อก ด็อกเตอร์รัตนาพร ด็อกเตอร์รัตนาพรบอกว่าให้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น นี่นี่พี่สาวเนี่ยก็ส่งเสียงมาแล้วมาด้วยแล้วก็บอกเนี่ยก็จะให้แค่ แค่สิ้นปี ก็ยังดียังให้ตั้งสิ้นปีพวกท่านให้ถึงเมื่อไหร่ ฮะ จะให้ออกไปเลยเหรอ มันก็เกินไปให้เขาได้ชื่นชมตำแหน่งเขาหน่อย เขาเรียกรัฐบาลนี้ว่ารัฐบาลอะไรนะ สืบสันดานสันดานอะไรอะ สันดานโกง สันดานโกงตะกี้คุณหมอบอกสันดานตอแหล และอะไรอีก อ๋อไม่ได้สัตว์ชนิดนี้พูดออกอากาศไม่ได้ขอโทษ นะคะ ดูหน้าสิยี่ห้อรัชฎาภรณ์เนี่ยเป็นคนพูดเพราะนะคะ อ่า พูดเพราะค่ะพูดอะไรไม่เพราะพูดไม่ได้ด่าอย่างเดียว เออ ค่ะ เพราะฉะนั้น เป็นรัฐบาลสืบสันดานไม่น่าเชื่อ ไม่พูดถึงคุณสมบัติว่าเข้ามาเนี่ยมีคุณสมบัติคุณจะมาอยู่กระทรวงเกษตร กระทรวงเกษตรไม่เคยทำงานด้านเกษตรเลยด็อกเตอร์อะไรผู้หญิงผมยาวๆอ่ะ ไม่เคยเลยมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรเพื่อที่จะมาแทนธรรมนัส มีอย่างที่ไหนพี่น้องมันดูถูกพวกเรามากเกินไปเขาดูถูกประชาชนดูถูกประเทศไทยมากเกินไปแบบเนี้ย ดิฉันเนี่ยเคยทำงานอยู่กรมวิชาการเกษตรซึ่งก็คือกระทรวงเกษตร แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสี่ปีที่แล้วเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ไม่เห็นจะต้องมาคุยต้องไปเป็นรัฐมนตรีเลยทำงานมาขนาดนี้นี่ทำอะไรอ่ะมาเป็นรัฐมนตรี แล้วจะช่วยอะไรกับพี่น้องประชาชนได้ เดี๋ยวคอยดูเนี่ยรอดูแถลงนโยบายจะออกมายังไงวันแถลงนโยบายเรามาเจอกันอีกเนาะ เราจะได้วิจารณ์นโยบายรัฐบาลให้แหลกลานไปเลย คุณคุณหมอตุลอย่าลืมมาด้วยนะ จะได้รู้ว่ามันไม่ถึงเดือนเมษา ไม่ใช่เพราะดิฉันนะเพราะพวกท่านทั้งหลายนี่แหละถ้าท่านไม่ยอมก็ไม่ยอมท่านไม่ยอมก็ไม่ได้ เสียงดังเหลือเกิน คนไม่ยอมนะคะพี่น้องทั้งหลายก็ต้องเรียนท่านว่า หลายหลายท่านพูดมาแล้วสถานการณ์ในช่วงนี้ ที่ที่จริงมันน่าห่วงนะโครงการใหญ่ๆเอาไอ้ดิจิตอลเนี่ยไม่ว่าแล้วล่ะหลายคนก็พูดแล้วว่าเขาเห็นไหมเราบอกแล้วว่า ตั้งแต่อยู่เวทีเก่าเราบอกว่าเราไม่ต้องการเป็นไอ้ไอ้เงินดิจิตอลเราอยากได้เป็นเงินอะไร เงินสดเงินสด ตอนนี้เริ่มเริ่มหันมาใช้เงินสดแล้วแล้วมันก็ทยอยให้ได้แต่ก็ยังจะใช้เงินดิจิตอลอยู่ท่านก็ต้องไม่ยอมนะคะต้องไม่ยอมแล้วก็เริ่มลดลงมาแล้วซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยนะคะก็เริ่มลดเงื่อนไขลงแล้ว ถ้าพวกท่านไม่ทวงนะถ้าเราไม่ทวงป่านนี้ไม่มีทางขยับไม่มีทางลดอะไรลงมาหรอกไม่มีทางเปลี่ยนอะไรหรอกเขาก็นั่งทำของเขาอยู่ในหอคอยนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ฟังเสียงเราเพราะฉะนั้นพอเราพูดอย่างนี้นะคะเขาก็เริ่มเริ่มที่จะปรับ ตะกี้คุณหมอก็บอกละน้องเขาก็บอกแล้วว่าจะให้ตอนนี้เนี่ยทำเหมือนผู้ว่าแบงค์ชาติบอกเลย ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกเลยว่าให้หมดทุกคนอย่างนี้ไม่ได้มันต้องเริ่มให้เป็นขั้นตอนต้องให้ให้กับผู้ที่ เปราะบางก่อน แล้วตอนนั้นทำเก่งยายนายกเนี่ยยังไม่ได้เป็นนายกทำเป็นกระดกกระแดกแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเอ่ออะไรนะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคแล้วไปทำตามเขาทำไม ไอ้ที่ชี้นี่ชี้ไปเรื่อยไม่ได้ชี้ใส่พี่นะ เดี๋ยวจะหาว่ามาชี้ใส่ฉันทำไม เดี๋ยวเคืองกันนะคะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เขาเนี่ย จะบริหารบ้านเมืองพูดเร็วเกินไปคิดเร็วเกินไปตอนที่คิดเนี่ย ตอนที่พูดตอนที่คิดตอนนั้นดิฉันเข้าใจได้อยากจะรีบไปหาเสียงอยากจะไปพูดอะไรก็ได้หลอกประชาชนให้ประชาชนบ้าตาม เห็นด้วย พอมาทำเข้าจริงๆใครเตือนก็ไม่ยอมใครเตือนก็ไม่ได้ ขนาดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเตือนเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณเลยแล้วคุณก็จะไปว่าเขาเขาเตือนด้วยความหวังดีเขาเตือนด้วยเขามีเหตุเขามีผลเขามี วิธีการคิดว่าต้องคิดยังไง เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ยอมนะคะ มีคนท่านช่วยกันตอบนะมีคน ไลน์ส่งไลน์มาถามว่า อาจารย์ จะคิดยังไงดี จะทำใจยังไงให้สบายเมื่อเรามีอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี ฮะ ไม่มีทาง มีคนตอบแล้วก็เลยตอบเข้าไปว่าถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วคุณไม่สบายใจแล้วคุณอยากจะสบายใจให้คุณลองนึกถึงพานทองแท้มาเป็นนายก อะไรชอบใจเหรอ ชอบใจให้พานทองแท้มาเหรอหรือถ้าพานทองแท้จะมาอุ๊งอิ๊งเป็นก็ยังดีวะ ฮะ คุณพูดไม่ได้ไม่ดีหมดเลยพูดไม่ได้มันต้องเลือกมันยังไงยังไงมันก็ต้องชินวัตรอยู่แล้วคุณจะเอาใคร ไม่เอา ให้มาบริหารบ้านเมืองเอาไหมคนเคยคนเคยลอกข้อสอบอะ ตอนนั้นนะมีมีวิทยุสถานีหนึ่งโทรศัพท์มาสัมภาษณ์ดิฉันตอนก็เป็นใหม่ๆอยากจะให้วิจารณ์ว่ามีนายกชื่อพานทองแท้นี่คิดยังไง ไว้ใจได้ไหมแล้วก็เลยไปได้การ์ตูนมา การ์ตูนมีคนอยู่สามคนแล้วก็ถามว่าคุณจะให้ใคร คุณจะให้ใคร ขับเครื่องบินหนึ่งมีรปภสองมีช่าง สามมีนักเรียนลอกข้อสอบ เอานักเรียนลอกข้อสอบเหรอ ดีแล้วดิฉันจะได้บอกส่งสัญญาณอาจารย์รัตนาพรส่งสัญญาณบอกเข้าไปนะเวทีนี้เอานักเรียนลอกข้อสอบมาเป็นคนขับเครื่องบิน ไม่ใช่เลยหรอกพวกเราไม่ขึ้นเครื่องอยู่แล้ว พี่น้องทั้งหลาย อยากจะคุยกันต่อๆไปโอ้ยวันนี้ทำโพยมาด้วยนะเราไม่เจอกันนาน อ่า คิดถึง ปากหมาน ปากหวานคิดถึงแหม ก็ก็เรียนท่านว่าพอรัฐบาลนี้เข้ามายังไม่ได้ทำบ้าเลยเลยโอ้โหนโยบายไอ้ไอ้เรื่องใหญ่ๆนะออกมา เน้นจังเลยไอ้ตั้งบ่อนแปดแห่งเนี่ย อ๋อจะตั้งบ่อน ถ้าเขาไปตั้งใกล้บ้านใครท่านไปแอบจุดไฟเลยนะ ฮะ ไม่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 อย่าเข้าใจผิดอย่าคิดว่าบอกให้ไปเผา จุดไฟนี่แปลว่าไประดมคนแถวนั้นว่าอย่ายอม หน้าอย่างรัชฎาภรณ์ไม่มีทำผิดกฎหมายแบบนั้นไม่มีหรอกให้ไปเผาน่ะพวกท่านเนี่ย นี่นะ เป็นเขาเรียกเป็นอะไรธรรมะธรรมโมแล้วจะไปเผาก็อีก อืมระวังระวัง อ่าฮะ ให้ไป เออให้ให้ไปเผานะคะมันจะมีทั้งจะตั้งบ่อนแล้วก็จะขายไอ้ที่ดินไอ้ไอ้คอนโดให้เช่าเก้าสิบเก้าปีอ่ะเราพูดกันแล้วอยู่เวทีโน้น แล้วก็นโยบายแลนบริดจ์ที่ภาคใต้อ่ะ จะทำสะพานข้ามอะไรเนี่ยไอ้นั่นนะไม่เท่าไหร่ตรงแลนบริดจ์นี่แหละเขาจะต้องทำลายป่าสามแสนไร่ อ่าไม่เป็นไรดิฉันก่อนที่จะมาฟังคุณจตุพรแกพูดในรายการแกแกบอกว่าคนใต้ไม่ยอมอยู่แล้ว อ่าคนใต้ไม่ยอมดีแล้วถ้าคนใต้สู้ไม่ไหวเรียกเวทีนี้ไปเลยนะคะพร้อมที่จะไป อ่า ชอบมากคนรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานมากหรอกไปเวทีอย่างนี้ได้อยู่แล้ว นะคะลางานได้ทิ้งงานได้ขอให้ได้ไป ไม่ใช่อะไรนะ อย่าว่าว่าคุณนะเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะ เพื่อบ้านเพื่อเมือง ค่ะ แล้ว คุณหมอตุลนี่ให้เวลาถึงเมษา ที่จริงเนี่ย คุณฟัง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทไหมเดี๋ยวกำลังติดตามมากเลยคุณเสรีพูดเนี่ยเพราะว่าเขามีหลักฐานว่าคนบางคน ไม่ได้ป่วยจริง คนบางคนไม่ได้ป่วยแล้วเขาได้ไปเยี่ยม ตอนนี้เริ่มถามแล้วไปเยี่ยมเยี่ยมเมื่อไหร่เยี่ยมยังไงมีอะไรมีอะไรเขามีกันแล้วกันคนรุ่นนี้เขาไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไร เรื่อยเปื่อยอย่างนี้หรอกนะคะถ้าเขาไม่เจอ เขาได้เจอ ไม่งั้นน่ะถ้าเขาไม่เจอเรียกเขาไปแล้วก็ไปเจรจาอะไร เขาจะโกรธขนาดนี้เหรอที่ไม่ให้ตำแหน่งอะไรเขาเลย อันนี้ คุณได้ตำแหน่งทั้งหลายมานะคะได้เป็นนายกได้เป็นอะไรมาคุณได้มาเพราะการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเวลาคุณอยากจะได้อะไรจากใครเนี่ย นะคะเช่นอยากคุณเสรีเนี่ยคุณบอกเขาแล้วว่าเขาก็บอกคุณแล้วว่าใครอยากเขาอยากจะเป็นรองนายกดูแลตำรวจคุณไม่ให้คุณต้องบอกเขาตามตรงขี้ขลาดไม่กล้าพูด เออ ทำไมไม่บอกให้รัชฎาภรณ์พูดแทน จะได้พูดแทนได้เลยไม่มีไม่กล้า เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเราก็รอดูมันก็มีคนที่จะสะสางที่จะพูดที่จะเปิดโปงอะไรออกไปอย่างนี้ มากพอสมควรนะคะ แล้วตอนนี้เห็นว่ากำลังพูดพอน้ำท่วมภาคเหนือ กลับมาอีกแล้วพี่น้องใครอยู่จังหวัดแพร่มั่งในนี้ ใครมาจากแพร่ไม่มี กำลังพูดถึงจะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ดอกเตอรรัตนาพรนี่จะตายเพราะแก่งเสือเต้นแหละตอนที่เขาจะเขาจะสร้าง ไปคัดค้าน เพราะว่ามัน เขามีเหตุผลเยอะแยะเลยหนึ่งก็คือมันไม่ใช่ว่ามันจะทำให้น้ำไม่ท่วมได้มันก็ท่วมอยู่ดีแถมยังถ้าทำเขื่อนตรงนั้นนะคะต้องไปตัด ตัดอะไรต้นสักทองแถวนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งต้นสักทองแล้วมันก็จะมีสัตว์ธรรมชาติอยู่แถวนั้นมากไปทำที่อื่นสิดิฉันไม่มีความรู้นะรู้แต่ว่า ถ้าคุณทำเหนือนั้นไม่ได้คุณก็ทำใต้นั้นสิหรือไปทำที่อื่นไม่ทราบเพียงแต่ว่าทำไมต้องทำตรงนั้นคุณก็เคยคิดจะทำแล้วคุณก็ทำไม่ได้ถอยกลับมาแล้วไม่ใช่หรือ นะคะก็ลองดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็บอกว่ามันก็ไม่ง่ายหรอก อยากจะพูดถึงอีกหน่อยเดียว ตะกี้เอ๊ะตอนที่เดินมาถึงเนี่ยมีใครเนี่ยแหละพูด พูดถึงภูมิธรรมที่จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนเขาก็พูดกันอยู่ว่าไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย เดี๋ยวก็คิดว่าทีนี้วิธีคิดแบบทหารเขาคิดไม่เหมือนเรา ทหารก็รู้สึกไอ้นี่มันเคยสู้กับกูมันเคยฆ่าพี่น้องกูเหมือนกันเวลาเราพูดถึงทหารก็สหายเราก็ตายไปเยอะ ก็คุณนั่นแหละเป็นคนฆ่า ทีนี้มันก็ต้องมันก็ต้องคุยกันมันต้องทำความเข้าใจกันนะคะว่า ถ้าเขาไปโดยตำแหน่งโดยหน้าที่ก็ต้อง คือมันต้องพูดคุยกันได้อะค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีนักข่าวโทรมาสัมภาษณ์ดิฉัน ว่าดิฉันก็เคยอยู่ป่าเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันมีความเห็นยังไงท่านบอกไม่มีใครเป็นได้ก็เป็นไปถ้าเขาคัดค้านแล้วคุณสู้เขาไม่ได้คุณก็ไม่ได้เป็นก็แค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าไปเดือดร้อนกับเขามากล่ะไม่ใช่เขาเดือดร้อนเขาทะเลาะกันก็ไปทะเลาะกับเขาด้วย เรื่องอย่างนี้ไกลตัวเรา เรามาเอาว่ามันจะไปวันไหนนี่แหละจะไปก่อนก่อนสงกรานต์หรือหมอตุลว่าเป็นสงกรานต์ เดี๋ยวจะไปพนันกับหมอตุลอยู่ นะ อ่ะมีคนสนับสนุนใช่ไหม ดิฉันว่าก่อนสงกรานต์อ่ะก่อนสงกรานต์ ฮะ โอ้ อย่าไม่ได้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 อย่าบอกว่าก่อนปีใหม่มันเสี่ยงเกินไปมันสั้นเราต้องเอายาวหน่อยว่าเราไม่บอกว่าเมื่อไหร่ไงเราเราฉลาดเราไม่บอกว่าเมื่อไหร่หมอตุลเสนอมาก่อนแล้วว่าสงกรานต์เราบอกว่าก่อนสงกรานต์เออเราต้องเอาอย่างนี้ นี่แนะนำวิธีที่คุณจะไปพนันอะไรกับใครเนี่ยอย่าให้เราต้องเสียเปรียบอย่าให้มันเข้าเนื้อมาก ต้องพูดพูดให้มันเข้าท่าหน่อย ทีนี้พูดถึงอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เฮ้ยไม่ใช่อีกสักหน่อยสิวิฉันมีเวลาอีกตั้งสิบห้านาที ทีนี้กำลังพูดถึงว่าพอทักษิณกลับมา ก็จะทำโครงการใหญ่ๆเราไม่พูดถึงว่าเขาเป็นยังไงยังไง เขาก็จะทำ ไอ้อะไรนะคาสิโน แล้วก็นโยบายนี่แหละไอ้ขายบ้านคอนโดเก้าสิบเก้าปี อ่าแล้วก็จะทำแลนบริดจ์ พอจะทำแลนบริดจ์เสร็จแล้วเนี่ย จะทำแก่งเสือเต้น จะทำอะไรอีก ฮะ ถูกต้องเกาะกูด เราก็พูดเคยพูดไปแล้วตอนอยู่เวทีโน้นอยู่พักหนึ่งเรื่องเกาะกูด เกาะกูดเข้าตัวเขาเองเขาพยายามจะอธิบายว่าเกาะกูดเนี่ยเวลาที่จะหาจุดอะไรเนี่ยนะคะ จากจากฝั่งเราเนี่ยวัดออกไปสองร้อยกิโลจากฝั่งเขาวัดออกมาสองร้อยกิโลตรงไหนที่เป็นจุดตัดนั่นคือพื้นที่ไอ้ไอ้ร่วมกัน ไม่ร่วมอะค่ะเพราะว่าถ้าดูจากประวัติศาสตร์ ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเซ็นสัญญายกเกาะกูดให้เรา แล้วเราจะไปเจรจาทำไม อ่า ก็ในเมื่อ เอกสารหลักฐานก็บอกว่าเป็นของเราฝรั่งเศสเนี่ยตอนนั้นเจรจากันเพราะเขาเขาก็ยึดเราเขาเราก็ยึดคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แบ่งไงแบ่งอย่างประเทศลาวกัมพูเวียดนามก็ฝรั่งเศสเอาไปแล้วก็เหลือแต่เราแล้วพอมาถึงเกาะกูดเกาะกูดเนี่ยก็ฝรั่งเศสนั่นแหละที่เขาเป็นเขาเป็นเจ้าใหญ่เขาก็ดูเสร็จแล้วก็เจรจาก็ตกลงว่า ยกเกาะกูดให้เราแล้วเราจะบ้าไปเจรจาทำไม เออ แปลกมากเลย เดี๋ยวยังชอบใจอีตอนข่าวก่อนนี่ก็พูดเรื่องเกาะกูดใช่ไหมคะแล้วทหารเรือออกมาบอกเลยเขาจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราต้องเชียร์ทหารเรือไว้ดีๆนะคะ แล้วในหลวงท่านก็บอกด้วยว่าท่านก็จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทำให้มันเป็นจริง บอกทักษิณเลยกลับมานะอยู่เฉยๆ แล้วคุณก็ยิ่งไม่มีสิทธิ์ คุณก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วคุณก็ไปทำอย่างเงี้ยคุณก็ไปเดี๋ยวโดนข้อหาครอบงำแล้วยุบทั้งพรรคเลยนะ เอ๊ะเราต้องยุให้เขาให้ให้เขาไปยุ่งดีไหมจะได้ยุบหมดเลย แต่เรายุเขาเนี่ยเขาไม่เชื่อเราหรอกเขารู้ว่าเราเจตนาไม่ดีแล้วไปยุเขา ให้เขาทำอะไรเนี่ยนะคะ เราก็รอดูมันมีหลายเรื่องหลายคนคงพูดไปแล้วเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์นั่นเอง นะคะที่ธรณีสงฆ์เนี่ยยังไงยังไง เดี๋ยวก็จะตายเราต้องวิงวอนให้ยายเนื่อมมาหักคอไอ้พวกนี้ อืม เราไม่รู้จะทำยังไงไงมันไม่ทันใจไม่สะใจให้ยายเนื่อมมาหักคอเลย อ่า ฮะ โอ้ยคนละส่วน ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์นะคนละส่วนกับยายเนื่อม อ่า เอายายเนื่อมคนเดียว อ่าจุดธูปเลยนะคืนนี้กลับไปจุดธูปหายายเนื่อมเลยนะ บอกว่าให้ไปจัดการแต่ว่าระวังต้อง ต้องต้องจุดธูปเรียกให้ดีไม่งั้นยายเนื่อมจะมาหาเรา เนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้ที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่า รัฐบาลอะไรนะ สืบสันดาน อ่าเขาก็เรียกที่จริงก็ดุเหมือนกันนะมันโหดเนาะกับคนที่ เด็กๆอ่ะ ทำอะไรก็ไม่เป็นเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะแล้วก็ ทำได้เป็นเพราะพ่อเหลือห้านาที เหลือห้านาทีไม่เป็นไรกำลังจะจะจบเหมือนกัน ว่าที่ว่าอะไรนะ ฮะ สืบสันดานแหมรู้สึกท่องได้ขึ้นใจเลยนะเรื่องสืบสันดานเนี่ย นะเพราะ เขาก็บอกว่า หาไม่เจอเลยอ่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้บอกว่าสืบสันดานหรอกบอกแต่ว่าเขาก็ไม่เคย ทำอะไรก็ไม่เป็นไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่า เอ่อ สงสารอีกอย่างหนึ่ง ที่จริงดิฉันเคยบอกว่าตอนพรรคก้าวไกลเนี่ยกล้ามากๆเก่งมากๆเนี่ยดิฉันบอก ทุอยากให้เขาไปเป็นรัฐบาลบริหารบ้านเมืองสักสมัยหนึ่งแล้วจะรู้ว่าข้าราชการเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นไอ้ แพทองทานพระแพทองทานเนี่ยดิฉันชอบพานทองแท้มากกว่า อ้าวให้เขามาเป็นไม่ดีกว่าเหรอแล้วยิ่ง ฮะแล้วยิ่งไปเร็ว ยิ่ง ยิ่งจะไปเร็วนะคะเพราะฉะนั้น ก็ก็บอกว่าที่จริงเนี่ยนะคะ ที่เราบอกว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องจริยธรรมของนักการเมืองของใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ต้องถามว่า นอกจากไม่มีคดีทั้งหลายแล้วเนี่ยนะคะต้องถามว่าคนที่ ถามว่าคนที่ ไม่มีประสบการณ์เลย พ่อแม่พี่น้องหยิบเอามาแล้วก็มาเป็น แล้วไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยรับราชการไม่เคยเจอพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะ แล้วจะมาบริหารบ้านเมืองได้อย่างไร อย่างนี้แปลว่าไม่รับผิดชอบถ้าคุณตั้งกันโดยไม่รับผิดชอบ ถือว่า ขาดจริยธรรมไหม จริยธรรมนี่คือสิ่งที่ดีงามแล้วคุณต้องรับผิดชอบไง คุณตั้งมั่วๆอย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ยตั้งน้องชายตัวเองเป็นไม่ได้ตั้งน้องชายตั้งหลานชายตั้งใครอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าไม่รับผิดชอบกับบ้านเมือง ผิดจริยธรรมไหม ใครว่ายังไงก็ช่างดิฉันว่าผิดแน่นอน ใครว่าไม่ผิดคุณบอกให้เข้ามาถามรัชฎาภรณ์เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เขาเตือนแล้ว ต้องจะต้องไปแล้วนะคะ แล้วเราจะเจอกันอีกไหมเนี่ย ไปไหนก็เจอไปไหนก็เจอเนาะ อ่าแล้วตกลงวันนั้นหวยออกไหมห้าสี่อ่ะ กลับไปถึงบ้านพอรู้ว่านี่นะก็ไปเล่าให้ใครต่อใครฟังบอกเนี่ยนะพอพูดห้าสี่แล้วก็บอกในที่ประชุมเลยว่าคุณไปซื้อเลยเนี่ยแผงลอตเตอรี่เต็มเลยข้างๆเนี่ยห้าสี่ออกแน่นอนพอออกมามันไม่เป็นห้าสี่เดี๋ยวไม่กล้ามาเจอพวกท่านเลยเห็นไหม ค่ะ ตอนนี้มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็จะเจอกันอีกวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ